มหาบทกวีภูมิใจเสนอมหากาพย์ The Amazing Spider-Man เนื้อหานี้ผมไม่อาจเล่าได้อย่างครบทุกประเด็นนะฮะ และก็ต้องขออภัยหากพูดจาสุภาพเกินไปนะครับ ปีเตอร์พาร์เกอร์ไอ้หนุ่มน้อยน่ารักเป็นถึงลูกชายนักวิทยาศาสตร์ ส่วนปีเตอร์เป็นนักค้นหาพ่อตัวเองครับ แต่ก็ไม่เจอ จนเดินไปถึงโต๊ะทำงานของพ่อพี่แกแล้วก็มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น เนื่องจากพ่อปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ฮะ มีสูตรสมการที่ยอดเยี่ยม จนมีคนตามล่าพี่แก พ่อปีเตอร์กลัวลูกชายตัวเองเนี่ยจะได้รับอันตราย จึงส่งให้ป้าเมย์กับลุงเบนเลี้ยงครับแม่ชีวิตพี่แกเนี่ยโคตรน่าสงสารถูกพ่อแม่ทิ้งอย่างตั้งแต่ยังเด็ก จนพี่แกเติบโตขึ้นมา ถึงแม้ภายนอกจะผอมแห้งขี้ก้างแรงน้อยจูสั้นชีวิตบัดซบโดนทิ้งแต่น้อย แต่ก็เป็นถึงนักเรียน high school ครับระดับหัวกะทินะฮะ คือแม่งโคตรฉลาด เขาเองเนี่ยก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป ที่ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ถึงแม้ทรงปีเตอร์อาจจะเหมือนคนที่ไม่ชอบยุ่งกับชาวบ้าน แต่จิตใจพี่แกเกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่โดยแท้ครับคุณผู้ชม ดูฮะ ไอหมอนี่มันชื่อแฟตมันเป็นตัวบอสของโรงเรียนเลย ชอบแกล้งชาวบ้านไปทั่ว และปีเตอร์ทนดูไม่ไหวที่เห็นคนอ่อนแอถูกรังแก พี่แกก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปให้บักแฟตกระทืบแทนซะงั้น เห็นไหมฮะแม่งโคตรฉลาด เรื่องตีเรื่องต่อยเนี่ยพี่แกแทบจะสู้ใครไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม
ลุกขึ้นมา
เรามาดู skill การจีบหญิงกันบ้างนะฮะ
วันศุกร์ยุ่งไหมคะ
เอาแล้ว ลุยเลยเพื่อน
ถ้าอย่างนั้นช่วยไปถ่ายรูปรถแฟนฉันทีสิ
อ๋อคืออย่างนี้นะ เรารับถ่ายแต่วันตายนะแต่จริงๆ แล้วปีเตอร์พาร์เกอร์แอบหลงรักเกวนสเตซี่ครับ สาวน้อยผมทองไว้หน้าม้าตากลมอย่างกระตุ๊กตายาง เธอเป็นลูกสาวตำรวจและพ่อเธอก็เป็นคู่ปรับกับสไปเดอร์แมนในอนาคตข้างหน้า ทางด้านปีเตอร์เวลากลับบ้านมักจะมีบาดแผลอยู่แทบทุกวันครับคุณผู้ชม มันทำให้ลุงเบนกับป้าเมย์อดห่วงไม่ได้ อีกทั้งเนี่ยยังอยากจะเอาเรื่องกับคนที่มารังแกหลาน ตรงนี้พาร์เกอร์จึงผูกพันกับป้าเมย์และลุงเบนเนี่ยเป็นอย่างมากนะฮะ มันมีวันหนึ่งที่ปีเตอร์ไปเจอกระเป๋าพ่อตัวเอง ในกระเป๋าใบนั้นมันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่อง ซึ่งในกระเป๋าใบนั้นพ่อปีเตอร์ก็ได้ซ่อนแผ่นหนังโป๊ไว้ ไม่ใช่นะฮะ คือในนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลสมการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมและอื่นๆอีกมากมาย แล้วปีเตอร์ก็ได้เจอชื่อหนึ่งนั่นก็คือชื่อด็อกเตอร์คอนเนอร์ซึ่งพี่แกเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์มีแขนข้างเดียว และแกเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าจะเปลี่ยนคนทั้งโลกให้ไร้ซึ่งจุดอ่อนใดๆ จนปีเตอร์ก็ได้ไปบริษัทออสคอปที่ด็อกเตอร์คอนเนอร์วิจัย ที่นั่นเนี่ยก็มีการอบรมมีการฝึกงานต่างๆ พอไปถึงก็เจอพนักงานสาวหน้าสวยโคตรมีเสน่ห์ฮะ ดูสายตาเธอครับช่างยั่วยวนซะเหลือเกิน เธอก็ถามว่าชื่ออะไร ปีเตอร์ก็บอกว่าอ๋อผมชื่อไอ้จูครับ แน่นอนปีเตอร์เนี่ยก็เนียนหยิบชื่อใครก็ไม่รู้นะฮะเพื่อผ่านไปหาด็อกเตอร์คอนเนอร์ มันทำให้เจ้าของบัตรถูกไล่ออกไปอย่างงงๆ บางครั้งจะเป็นฮีโร่ก็ต้องยอมเสียคนหมู่น้อย เพื่อไปช่วยคนหมู่มากนะฮะ แล้วกวินสเตซี่เนี่ยก็ทำงานที่นี่เช่นกัน
ไปกันเลยนะ
เธอได้นำพากลุ่มเด็กฝึกงานไปหาด็อกเตอร์คอนเนอร์ในขณะที่ปีเตอร์เนี่ยก็เนียนไปอยู่ในกลุ่มนั้นเช่นกัน ด็อกเตอร์คอนเนอร์เนี่ยก็อธิบายการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมต่างๆนู่นนี่นั่น ว่าจะเปลี่ยนโรคนี้เนี่ยให้คนที่พิการไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีหัวไม่มีหาง ให้กลับมาเป็นคนที่สมบูรณ์อีกครั้ง ปีเตอร์ก็ได้โชว์ skill นะฮะเอาสูตรสมการที่พ่อเคยวิจัย จนด็อกเตอร์ทึ่งว่าไอเด็กนี่มันไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยแล้วจุดเริ่มต้นของการเป็นสไปเดอร์แมนพี่แกก็ได้แอบเข้าห้องทดลองที่แมงมุมนับล้านอยู่ในนั้น แน่นอนพี่แกก็ถูกกัดเข้าคอจังๆ แล้วอาการก็เริ่มผิดปกติ เริ่มมี sense พละกำลังและก็ความจังไร มือพี่แกมันเหนียวจนควบคุมไม่ได้ทะลึ่งไปแตะเสื้อเมียลุงแต่ลุงนี่แกโกรธสุดขีด สัญชาตญาณการป้องกันของปีเตอร์ก็แผลงฤทธิ์ขึ้นมา จนปีเตอร์งงเป็นไก่ตาแตก มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นกับตัวกูวะ ปีเตอร์เนี่ยก็ไปวิจัยตัวเองพักหนึ่ง จนแกเริ่มได้สติแกก็คิดถึงเรื่องด็อกเตอร์นะฮะ ว่าด็อกเตอร์จะสรรสร้างให้มนุษย์ที่พิการกลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์อีกครั้ง ทางด้านปีเตอร์ก็เห็นด้วย ก็เลยคำนวณทฤษฎีสูตรสมการที่พ่อเคยวิจัยเนี่ยให้กับด็อกเตอร์คอนเนอร์ แล้วด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้ไปทดลองกับหนู แล้วมันก็สำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม ปีเตอร์ก็ได้กลับบ้านนะฮะ แล้วก็ไปทะเลาะกับลุงเบนและป้าเมย์อย่างไม่ตั้งใจ พี่แกฟูมฟายเข้าเซเว่นจะซื้อเหล้ามารักษาใจ แต่เจ้าของร้านเสือกกวนตีนไม่รู้เวลาฮะ ในขณะเดียวกันชายที่อยู่หลังปีเตอร์มันคือโจรนะครับคุณผู้ชม มันก็ได้ทำการปล้นและหนี เจ้าของร้านก็ขอให้ปีเตอร์ช่วย แต่ปีเตอร์ก็ไม่ช่วยอะไรนะฮะ ยังพูดอีกว่า
ช่วยหน่อยสิ
เรื่องของมึง แต่การตัดสินใจของปีเตอร์มันผิดพลาดมหันต์ครับคุณผู้ชม เพราะโจรนั่นเนี่ยมันก็ได้ฆ่าลุงเบนทิ้งเพราะลุงเบนแกจะมาง้อให้หลานกลับบ้าน แต่ก็ไม่ทันเพราะลุงเบนเนี่ยก็ได้ตายไปต่อหน้าต่อตาปีเตอร์ บาดแผลที่ปีเตอร์สร้างขึ้นมา มันฉีกขาดจนป่นปี้ เจ็บปวดช้ำใจอยู่หลายวันครับคุณผู้ชม อีกทั้งพี่แกยังเห็นในเมืองเนี่ยมันมีอาชญากรมากมาย ตรงนี้จึงจุดประกายให้ปีเตอร์ต้องมาเป็นฮีโร่ พี่แกก็ได้ออกแบบชุดสไปเดอร์แมน อีกทั้งพี่แกยังสร้างเครื่องชักว่าวเอ้ยไม่ใช่ชักใยนะฮะ ปีเตอร์ก็ได้ช่วยตำรวจเนี่ยจับโจรโดยการใช้ใยตรึงไว้กับผนังนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นที่พอใจกับตำรวจโดยเฉพาะพ่อของเกวนสเตซี่ มันมีวันหนึ่งที่ปีเตอร์ได้ไปกินข้าวบ้านพ่อตานะฮะ แต่บรรยากาศเนี่ยก็บรรลัยยิ่งนัก เนื่องจากพ่อเกวนเนี่ยไม่พอใจสไปเดอร์แมนที่มาก้าวก่ายงานตำรวจไม่เข้าเรื่อง ปีเตอร์ก็อธิบายเหตุผลนู่นนี่นั่นท้ายสุดเนี่ยก็ไม่ถูกคอกัน มันทำให้เกวนเนี่ยขายหน้าเป็นอย่างยิ่งแล้วออกมานอกบ้าน ปีเตอร์เนี่ยก็ได้ตามมาพร้อมกับเธอ ก็ขอโทษนู่นนี่นั่น และก็สารภาพว่าตัวเองเนี่ยเป็นสไปเดอร์แมน ทางด้านด็อกเตอร์คอนเนอร์ที่ได้เอาสูตรเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปทดลองกับหนู และมันสำเร็จใช่ไหมฮะ พี่แกเนี่ยก็เลยมาทดลองกับตัวเอง และผลที่ได้ก็ได้นะครับ ได้ก็เชี่ยแล้วนะฮะ และก็ได้เชี่ยจริง ๆ พี่แกกลายเป็นกิ้งก่ายักษ์ออกไปอาละวาดอยู่กลางสะพานท่ามกลางผู้คนนับหมื่น โชคดีสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ได้มาช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ยังเตะปากกิ้งก่ายักษ์ด้วย ปีเตอร์ก็ได้ตามไปดูบักกิ้งก่า และก็รู้ว่าเป็นด็อกเตอร์นี่เอง ด็อกเตอร์นะก็พึงพอใจกับผลที่ได้เป็นอย่างยิ่ง และความคิดของด็อกเตอร์เนี่ยก็แสงที่อีหยังว่า แผนการพี่แกจะให้คนในเมืองเนี่ยเป็นแบบแกนะฮะ โดยการจะเอาสารไปโปรยตึกสูง เพื่อให้คนในเมืองเนี่ยเป็นแบบแกนั่นเอง และแน่นอนสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ต้องขัดขวางทุกวิถีทาง พี่แกก็ได้ไปซัดกับบักกิ้งก่าบนตึกชั้นสูง แล้วที่นั่นพ่อของเกวนสเตซี่เนี่ยก็อยู่ด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้พ่อของเกวนเนี่ยก็ทราบแล้วนะฮะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยคือปีเตอร์พาร์เกอร์บทสรุปของเสี้ยววินาทีสุดท้ายปีเตอร์เนี่ยก็ได้ปลดเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมขอเรียกมันว่าน้ำเชื้อที่ทำให้คนเป็นกิ้งก่าแล้วกัน ฟังดูแปลกๆไหมฮะ พี่แกเนี่ยก็ได้เอายารักษาใส่เข้าไปแทน เพราะมันมีคนบางส่วนถูกด็อกเตอร์เนี่ยเอาสารน้ำเชื้อฉีดใส่จนร่างกายเนี่ยเป็นกิ้งก่า แล้วทุกคนในเมืองที่เป็นกิ้งก่าก็ได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง แล้วแน่นอนด็อกเตอร์ก็กลับมาเป็นไอ้ด้วนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแกเป็นพ่อพระซะแล้ว เมื่อกี้ยังซัดกันนำกับสไปเดอร์แมนอยู่เลย ตอนนี้ก็ได้ช่วยสไปเดอร์แมนซะงั้น พ่อของเกวนสเตซี่เนี่ยที่ถูกกิ้งก่ากระซวกไส้ ก่อนที่แกจะสิ้นใจตายนะฮะ แกขอร้องให้ปีเตอร์เนี่ยแบบลูกผู้ชายว่าอย่ายุ่งเกี่ยวข้องกับเกวนอีกเลย ไม่งั้นเนี่ยเกวนจะตกอยู่ในอันตราย ปีเตอร์ก็รับปากนะฮะ ผ่านไปหลายวันปีเตอร์เนี่ยก็ได้หายหัวแม้แต่งานศพของพ่อนางเอกเนี่ยก็ไม่มา มันทำให้เกวนเนี่ยต้องเข้ามาเคลียร์กันสักหน่อย ฉากนี้คือฉากแห่งความเจ็บปวดทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม ความรักเนี่ยมันก็เหมือนรอยสัก มันสวยมันสง่างาม แต่เมื่อเราอยากจะมีมันเนี่ยมันก็ต้องแลกด้วยความเจ็บปวด ปีเตอร์ก็ได้ปล่อยเธอไป ไม่ทักไม่ทายอะไรทั้งสิ้น แต่ก็ยังแอบมองดูอยู่ข้างหลังเสมอ และไม่ว่ายังไงปีเตอร์ก็ต้องทำหน้าที่ของสไปเดอร์แมนปกป้องบ้านเมืองต่อไป และนี่ก็คือมหากาพย์ The Amazing Spider-Man ในภาคที่ 1 ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดมั่วซั่วยังไงเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท้ายสุดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดให้มันหมดทุกอย่าง และอย่าลืมกันนะครับ มหาบทกวี